สาระตั้มสวัสดีครับ รีวิวสายลึกวันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวประสบการณ์การเหมาเครื่องบิน seaplane หรือเครื่องบินน้ำส่วนตัวเพื่อท่องโลก พาไปทริปตกปลาที่หมดไปล้านกว่าบาท โอ้ประสบการณ์จะเป็นยังไงไปชมกันนะครับ
น้ำโหดเหมือนกันนะ
คลื่นแรงวันนั้นคลื่นแรงไหนๆลองดูอ่ะมาได้ช็อตปลานี่อย่างน้อยยังเห็นเต็มๆเอาไปตัดใช้ได้เอาไปตัดใช้ได้
ขออนุญาตนะครับพี่ตามไปอันนี้แกตัง
ขอบคุณครับเชฟโจ้
เฮ้ย <laughs> ปลาอะไรเอ่ย
แหมเท่ไหมล่ะไหนเราบอกนี่ยัง
โอ้ย
จูไว้ก่อนเพราะนี่เป็นทริปที่พี่ไปเมื่อสิ้นปีที่แล้วไง
อ่า
ที่ตอนนั้นเราไปรีวิวเมืองเพลิแคนด้วยเมืองเล็กที่สุดเนี่ยที่เดินทางข้ามโลกไปเพื่อไปตามหาปลาตัวนี้เลย
อืม
ซึ่งไม่ได้ไปง่ายๆเพราะว่าต้องเดินทางไปด้วย seaplane อันนี้เท่สุดๆใช่แบบนั้นแหละแบบที่แบบลงในน้ำได้เลยไม่
เหมือนในหนังอะเหรอ
อ
ต้องมีลานบิน
ื ม
ไม่ต้องมีถนนสามารถไปได้เลย
อ่า
ซึ่งมันข้อดีคือโอ้หลากหลายมันสามารถไปในที่ที่แบบปกติมนุษย์ไปถึงไม่ได้อะจึงเป็นเหตุครับที่เราอยากมารีวิวให้ดูกันวันนี้เพราะผมคิดว่ามันเป็นพาหนะในการเดินทางที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคย ช่องสาระตั้มมีโอกาสได้ไปมาก็ EP ก่อนเรตติ้งดีรีวิว First Class
อ่า
คนถามเอ๊ะเหมาจริงหรือเปล่าอันเนี้ยเหมาเครื่องบินทั้งลำส่วนตัวเดินทางแค่สาระตั้มและทีมงาน
อืม
จะเป็นยังไงไปชมกันครับ โอเคสาระตั้มสวัสดีครับ
เชฟโชคสวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับเชฟโจ้นะครับแล้วก็อาจจะมีคนหน้าอาจจะเคยใครเคยติดตามรายการอะไรเห็นอยู่บ้างนะครับพี่ปาล์ม Capture My Eats นะครับ
ครับผม อืม
สวัสดีครับ
ก็เป็นหนึ่งในที่ปรึกษาแห่งออฟฟิศณัฐกร World Production อันนี้ก็คือห้องที่เราตัดต่อเนื้องานของชั้นคนหลวงรถแล้วก็สาระตั้มนะครับทุกช่องทางวันนี้เนี่ยเรามานั่งดูฟุตกันเพราะว่าเราตัดสินใจว่าเราอยากจะมารีวิวประสบการณ์การเดินทางถ่ายทำใน seaplane ของพวกเราเมื่อสิ้นปีที่แล้ว
ครับ
นะครับก็เป็นเรียกว่าหนึ่งพาหนะในการเดินทางที่ผมว่าอย่างน้อยในประเทศไทยน่าจะไม่ค่อยคุ้นเคย อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะอะไรแต่ว่าใครรู้ช่วยคอมเมนต์หน่อยได้ไหมครับว่าทำไมเมืองไทยไม่ค่อยมี seaplane อันนี้โจ้ก็ไม่ค่อยคุ้นตาใช่ไหม
ไม่เลยผมรู้แค่อย่างเดียวบ้านเราอ่ะมันก็มีแบบ เรียกว่าเครื่องบินเป็นแบบลำใหญ่ๆจอดในน้ำอยู่แค่สถานที่เดียวเป็นสนามบินแบบกลางน้ำอะไรเงี้ย
โอเคนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งทริปที่ผมเดินทางไปเมื่อกันยาปีที่แล้วนะครับก็เป็นทริปที่เราไปตามหาสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์นะครับไปตกปลาที่เมืองขนาดจิ๋วในรัฐ
อืม ครับ
Alaska นะครับซึ่งรัฐ Alaska เองเนี่ยก็อยู่แบบเนี่ยเดี๋ยวขึ้นแบบให้ดูอยู่เรียกว่าไกล สุดฟ้าจริงๆรับหูรับตา
อ๋อ
อีกนิดเดียวคือขั้วโลกเหนือแล้ว เป็นหนึ่งในรัฐที่อยู่สูงที่สุดในโลกก็แหละที่
อืม ครับ
เรียกว่าเป็นเขตหนาว เดินทางไปได้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช่วงหน้าร้อนนะครับ เพราะหน้าหนาวเนี่ยโอ้โหฟ้าปิดแล้วก็หิมะลงเยอะค่อนข้างอันตราย
อือฮึ
นะครับซึ่งเมืองที่ว่าเนี่ยเราได้ถ่ายรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ ชื่อเมืองเพลิแคนใครยังไม่เคยดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะ เป็นเมืองขนาดจิ๋วที่มีประชากรไม่ถึง 60 คน
ครับ
นะครับ ซึ่งในเมืองนี้เนี่ย มีถนนไม้ ไม่ได้มีถนนแบบรถขับได้อะ
อืม
รถขับไม่ถึงนั่งเรือไปเนี่ยถ้าเกิดออกจากเมืองหลวงของ Alaska เมืองที่ใกล้ที่สุดที่เป็นเมืองแบบเจริญนะจูโน่เนี่ย
ครับ ครับ
ได้ข่าวว่าเกินวันคือไกลอะแต่วิธีที่เดินทางที่คล่องตัวที่สุดเลยกลายเป็นการใช้
อ๋อ
seaplane หรือเรือบินนั่นแหละ
อ่า
นะครับรอบนี้บินประมาณแค่ 45 นาทีถึงที่เลยก็ขยายความให้ฟังกันว่าแล้วทำไมจะต้องกระเสือกกระสนไปสถานที่ที่ไม่มีถนนไม่มีลานบิน
อ่า
ต้องบอกเชฟโจ้เป็นนักตกปลาเนี่ยต้องให้ปลาฟังว่าที่ไหนที่ยิ่งไกลมนุษย์ไกลความเจริญปลายิ่งเยอะ
ครับ อ่า ครับ
นะซึ่งเมืองนี้เนี่ยตอนนั้นนะผมไปเป็นที่ตกปลาเป็น fishing lodge นะครับเขาจะเรียก fishing lodge lodge มันเป็นเหมือนที่พักนะครับซึ่งเขาทำเหมือนรีสอร์ทนั่นแหละที่ all inclusive หรือว่ารวมค่าใช้จ่ายทั้งหมดไว้
อืม
เป็น fishing lodge ที่เมือง Pelican เนี่ยชื่อว่า Highlander Lodge ซึ่งที่พักอันนี้เนี่ยผมทำการบ้านมาแล้วว่าสถิติในการได้ปลาที่เราตั้งใจไปตามหาขนาดยักษ์ที่น้ำหนักเป็นเหยียบ100 กิโลเนี่ยสูงที่สุดใน Alaska ก็เลยตัดสินใจต้องลงทุนไปฮะค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปตกปลาที่เนี่ย4
อืม
วัน 3 คืน แล้วก็มีเครื่องบิน seaplane ส่วนตัวถ้าเดินทาง 4 คนนะครับอย่างกลุ่มเราเราต้องยอมจ่ายสำหรับ 4 คนเราไปกัน 3 คน
อ่า
สำหรับ 4 คนได้เครื่องบินไปกลับ 1 รอบเบ็ดเสร็จค่าใช้จ่ายรวมประมาณล้านกว่าบาทนิดๆ เอาเรื่องไหม
ล้านนิดนิด
ใครคิดว่าเกมกีฬาตกปลาเป็นกีฬาที่ถูกคิดใหม่ครับ เพราะอันนี้คือไปแบบ
ครับ
Exclusive คือไปถึงได้ไปตกในน่านน้ำที่ปลาแทบไม่เคยเห็นเบ็ด ดังนั้นเนี่ยเรียกว่ากินแทบทุกไม้แต่เราไม่อยาก
อืม
spoil ว่าออกมาเป็นยังไงบ้างในส่วนของตกปลาเดี๋ยวอันนี้ต้องรอชมในอนาคต
ครับ
นะครับแต่มาพูดถึง seaplane ก่อนดีกว่า ถามว่าตัว seaplane เองอะแพงขนาดนั้นไหมเหมาไปกลับผมไปเช็คราคามาต่างหากที่ไม่ได้รวมในตัวแพ็กเกจอันนี้เนี่ยสำหรับ 4 คนเนี่ยก็จะตกประมาณสักหมื่นไปปลายเหยียบหลักแสนก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะครับแต่ว่าถ้าคิดเป็นระยะเวลาในการเดินทาง
อ่า
เราบินไปภูเก็ตเครื่องบินทั่วไปยังพันกว่าบาทเลย
ใช่
<laughs> ก็เอาก็ยังครับ แต่ก็จะเป็นเครื่องบินนะครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราใช้ Alaskan Seaplane ครับ ซึ่งจะบินอยู่ในละแวก เรียกว่าพื้นที่เมืองเล็กๆต่างๆ รวมถึงพื้นที่ที่แบบเรียกว่าเป็นหมายถ่ายภาพหรือตกปลาแถวแถวเมืองจูโน่
อ๋อ
ซึ่งเขารับ charter หลายแบบด้วย
อืม
จะบินมาส่งไปกลับก็ได้
ครับ
มีพาไปดูทัวร์ดูหมีอะไรอย่างนี้ก็มี
อืม
บางสายการบินมีแบบพาไปตกปลาในแต่ละที่เลย
น่าสนจังเลยพาทัวร์ดูหมี
จริงๆก็หมี grizzly อะไรอย่างเงี้ยอ้าวมันมีภาพอยู่จริงๆใช่
อ่าอ๋อ พี่ปาล์มเนี่ยพาผมคิดไปไหนก็ไม่รู้อืมครับผม
อะไร
อ๋อมีการพาทัวร์ไม่ใช่แค่บินไปตกปลาเฉยๆมีพาไปทำมีหลายกิจกรรมว่างั้นเหรอ
ใช่มีหลายแบบ
ดีเนาะ
อืม
ก็บิน
สะดวกดี
ใช่มันก็สะดวกซึ่งที่นู่นเนี่ยผมได้คุยกับคนท้องถิ่นที่นู่นเขาก็บอกว่าก็เป็นการเดินทางที่หลายคนใช้เวลาต้องไปดูงานดูอะไรก็เร็ว
ครับ อืม
แต่ก็ไม่ถูกคือคนทั่วไปก็มักจะไม่ค่อยยอมบินอะไรแบบนี้หรอกก็ต้องแบบเป็นนักธุรกิจหรือ
อ๋อ
อืม
ว่าคนที่จะแบบมาเดินทางสำหรับช่วง holiday มาพักผ่อนมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
นะครับ
ก็ต้องจริงจังเหมือนกันเนาะ
ทั้งหมดทั้งมวลกฎกติกาเนี่ยเวลาเราไปเช็คอินที่ seaplane เนี่ยก็คล้ายๆกับไปสนามบินจริงเลยคือมันจะมีสนามบินจูโน่แล้วมันก็จะมีเหมือน terminal หนึ่งเล็กๆสำหรับสายการบินนี้เท่านั้น
อ๋อ
ไปถึงปุ๊บเช็คอินล่วงหน้าประมาณ1ชั่วโมงเหมือนกันแต่ไม่มีการตรวจกระเป๋าไม่มีอะไรนะเพราะเครื่องบินมันแค่นั้นนะเขาไม่รู้จะตรวจทำไมแต่เขาก็ความจริงมีบอกไว้นะว่ามีอะไรที่ห้ามเอาขึ้นบ้างก็ตามปกติปืนอาวุธอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ให้เอาขึ้นแต่เขาไม่ได้ตรวจอะไรเพราะว่ามันเป็นขนาดเล็กก็มีแต่กลุ่มพวกเรา
ครับ อืม ครับ อ่า
แต่ว่ามันมีเครื่องบินหลายไซส์นะครับต้องบอกว่าไซส์ที่พวกเราบินไปเนี่ยเป็นไซส์ที่เล็กที่สุดที่นั่งได้แค่4คนเพราะเราไปปาร์ตี้ส่วนตัวมันมีใหญ่ไปยันสำหรับของบริษัทนี้ประมาณนั่งได้เต็มที่9คน
อ๋อ ก็ถือว่าใหญ่นะพี่ถ้าอย่างนั้น
เออก็
ใช่ก็ถือว่า
เออ
ถือว่าเล็ก
ใหญ่เหมือนกันสำหรับไซส์ใหญ่ขึ้นมาแต่ละผู้โดยสารนะครับเขาจะอนุญาตให้มีน้ำหนักสัมภาระได้ประมาณ50ปอนด์เกินกว่านั้นไม่ว่าจะถือในตัวหรือตรงไหนอ่ะเขาจะพิจารณาแล้วก็ส่วนใหญ่จะต้องซื้อเพิ่มซึ่ง
อืม
อ
ราคาค่อนข้างโหดื
ม
เพราะเป็นเครื่องบินขนาดเล็กเรื่องขนาดน้ำหนักก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
อ่าครับ ครับ
น้ำหนักตัวของผู้โดยสารก็เป็นประเด็นเหมือนกัน
เอ้า
ใช่เขาก็จะมาคำนวณด้วยเขาจะมาถัวเฉลี่ยว่าของที่เอาขึ้นไปได้เอาขึ้นไปได้เท่าไหร่
ยากนะพี่ปาล์มต้องคิดเป็นสองที่แล้วนะพี่เนี่ย
<laughs> เล่นกันเองซะละ
<laughs> อ๋อ
ไม่ใช่ยัง
อ๋อเหรออ๋อ <laughs> น้ำหนักคนก็มีผลอีก
ใช่
อืมผมคาดว่าน่าจะเดินทางลำบากครับพี่ถ้าอย่างนี้
เฮ้ยไม่แต่มันเทียบต้อง
ไม่ต้องแบกอะไรไปเลย
อ๋อ
บอกว่าสำหรับคนเอเชียอย่างพวกเราอ่ะพวกเราตัวเล็กไปเลยเพราะที่นู่นฝรั่งเขาตัวใหญ่ไง นิชเดอธานีหมู่บ้านไลฟ์สไตล์ครบวงจรพร้อมย้ายเข้าทั้งเช่าและขาย โอเคก็ประสบการณ์ในการขึ้นเครื่องเดินไปก็โอ้โหรู้สึกเท่มากเพราะว่าเดินไปสู่เครื่องบินที่มารอรับเราเท่านั้นโดยเฉพาะรู้สึกเหมือนเป็นโทนี่สตาร์ขึ้นมาเบาๆนะครับโอเคแต่พอขึ้นเครื่องไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าเราต้องมาใช้การเล่าเรื่องแบบ
<laughs>
voice over แบบนี้ความจริงก็เดี๋ยวมีขึ้นให้ดูว่าผมมีเปิดรายการแล้วก็ถ่ายทำแบบอยากถ่ายประสบการณ์แต่ว่าเสียงดังมาก
อ่า
โอเค รีวิวสายลึกนะครับวันนี้จะมารีวิว การนั่งเครื่องบิน float plane ไปสู่ Pelican Alaska จากเมืองจูโน่ Alaska เย้ นะครับนี่ก็ให้ดูกันว่า ในเครื่องบินพื้นที่มีอะไรบ้างอันนี้เป็น float plane นะครับเสียงดังมากเดี๋ยวคงต้องไป voice over ทีหลังมันแบบ ตลอดแล้วเขาจะมีที่อุดหูให้เลยโดยเฉพาะไปถึงเนี่ยกัปตันก็ทักทายแบบสบายๆเลยเขาก็
อืม
briefing ให้ที่นั่งเนี่ยสี่ที่เนี่ยผมต้องไปนั่งเป็นเหมือนแบบเป็น co-captain กับเขาอะเหมือนข้างหน้าเนี่ยที่นั่งเนี่ยมีพื้นที่ให้ขับได้ด้วย
อ่า อืม
แต่เขาก็บอกไม่จำเป็นสามารถขับคนเดียวได้ ซึ่งข้างบนข้างหน้าก็จะเป็น
อ๋อ
dashboard ตากล้องกับผู้ช่วยตากล้องผมข้างหลังเนี่ยก็มีพื้นที่ที่นั่งก็ค่อนข้างเหลือเฟือ แต่ว่าพวกอุปกรณ์ขนาดเล็กกระเป๋าอะมันอยู่ข้างหลังเราไม่ได้ไปไหนเลยเพราะใต้ท้องเครื่องมีที่เก็บของนิดเดียว
อืมก็คือมาอยู่ในห้องโดยสารด้วยกัน
ใช่ดังนั้นเนี่ย ใช่ซะส่วนใหญ่เลยของนะ
อ๋อ
ครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ยพื้นที่ในการนั่งอะยืดขาอะไรสำหรับไซส์คนสูง 170 กว่าอย่างผมอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหา ก็ถือว่านั่งสบาย อันเนี้ยต้องบอกว่าอิงจากประสบการณ์ตอนวัยเด็กนิดนึง เพราะว่าเคยไปกับคุณพ่อตอนอายุประมาณ 20 แล้วตอนนั้นอะเจอจังหวะฟ้าปิด
อืม
ทำให้รู้เลยว่าไอ้เครื่องพวกนี้ไม่ได้ปลอดภัยขนาดนั้น
อ้าว
ดังนั้นสภาพอากาศเนี่ยต้องเช็คดีๆ แต่ว่าเขาก็มี policy หรือมีข้อตกลงในการ cancel ในการอะไรอยู่แล้ว เขาเขียน warning ไว้ตอนซื้อตั๋วเลยว่ามีโอกาสเปลี่ยนแปลงแล้วเขาจะหา flight ใหม่ให้ภายในวันนั้นหรือวันต่อไปขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ เป็นข้อดีและข้อเสียคือเครื่องบินพวกนี้ไม่ได้แข็งแรงพอที่จะบินในระดับสูงเหมือนเครื่องบินขนาดใหญ่
ครับ อ่า
แต่พอบินระดับกลางๆเนี่ยมันได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติทั้งหมดเลย
อื
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้แบบผมตื่นเต้นมากสำหรับการเดินทางบินไปเนี่ยสาระหน่อยใครไม่รู้
ม
Alaska คือรัฐที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกา
ใหญ่ที่สุดด้วย
ใช่พื้นที่เยอะที่สุดเลยแต่มีความเจริญในละแวกนอกอ่ะเรียกว่าน่าจะน้อยเบอร์ต้นๆนะครับสำหรับใครที่สงสัยเนี่ย
ครับ
Alaska ก็คือเป็นสถานที่แดนเหนือที่เป็นที่ที่พวกอินนูอิตหรือว่าบางคนเรียกเอสกิโมเนี่ยเขาอาศัยอยู่ในละแวกนั้นนะชื่อตรงนี้ถูกต้องยังไงผมไม่มั่นใจนะอย่ามาดราม่าใส่ผมนะได้ข่าวว่าเขาไม่ชอบเรียกว่าเอสกิโมกันแต่เอาเป็นว่าขั้วโลกเหนือหมีนึกถึงอะไรเนี่ยอันนี้ถือว่าใกล้เคียงนะครับซึ่งเครื่องบินไปเนี่ยขนาดในหน้าร้อนเนี่ย
อ๋อ ใช่ใช่ อ่าครับ
มันได้เห็นการ contrast คือหน้าร้อนเห็นใบไม้ที่ยังเขียวชอุ่มแต่ว่าในยอดเขาก็ยังมีหิมะสำหรับใครที่อาจจะไม่ได้อินเรื่องไปตกปลาหรือว่าไปทำกิจกรรมแค่ขับเครื่องบินวนดูอ่ะก็รู้สึกแบบเอ้ยมัน สมัยนี้ก็มีโดรนเนอะมันก็อาจจะง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าสมัยก่อนอ่ะโอ้โหผมว่านี่คือประสบการณ์ที่แบบ คุ้มกับการจ่ายตังค์ไปดูอ่ะเพราะภาพที่ได้มันไม่เหมือนกับอย่างอื่นจริงๆ
อ่า
ยังไงเห็นด้วยตามันสวยกว่าเห็นจากภาพอยู่แล้วแหละ
เนาะ ใช่ใช่นะฮะแล้วก็เดินทางไปเนี่ยพอเข้าที่พักเนี่ย ตอนลงเท่มากเพราะว่าแบบอันนี้ก็แบบพยายามไปถ่ายช็อตตอนที่แบบเครื่องบินลำอื่นลงเหมือนกันเพราะตอนลงอ่ะเขาเหมือนแบบใช้รันเวย์ในน้ำนิดเดียวเอง
อ้าวเหรอ
ดังนั้นเนี่ยความจริงถ้าถูกกฎหมายเนี่ยคิดสภาพแบบโอ้ถ้าเกิดเราบินไปลงกลางอ่าวอย่างเงี้ยได้ไหมไปตกปลาน่าจะเจ๋งนะ
ผมว่าแล้วความคิดนี้ต้องมีใช้เรือบินลงไปจอดกลางอ่าวแล้วตกปลาเลย
ไม่ต้องเสียเวลานั่งเรือ
ใช่
ไปเลยครับแต่ก็พอไปถึงเนี่ยก็อย่างที่บอกอันนี้เป็นแพ็กเกจของทาง The Highliner Lodge นะครับซึ่งเขาเป็น Resort All Inclusive คือจัดการให้เรื่องตกปลาเรื่องอาหารเรื่องการเดินทางไปถึงก็มี host นะครับมารับแบบอบอุ่นมากแล้วก็พาไปดูเรื่องการเซตการแต่งกายพวกชุดแบบเราไปตกปลาในที่แบบนี้เนี่ยเห็นจากสภาพอากาศอะเหมือนชุดที่ผมใส่เมื่อกี้มัน
<laughs> อืม ครับ
มันต้องชุดแบบกันฝนเลย เพราะว่ามีโอกาสที่เราเปียกก็แบบเจออากาศเย็นฝนตกมาก็จะเป็นแบบ hypothermia สูงมาก
เรา
นะ
อะไร
นี่เขาให้หมดเลย
เขาให้ยืมใส่
include หมดเลย
ไม่ได้ให้กลับไปเลยนะใช่ใช่ใช่
ไม่ไม่ เออ
เขาให้หมดเลย
ให้ยืมให้ยืม
ตารางแต่ละวันก็อย่างเงี้ยเราบินไปถึงปุ๊บวันแรกก็เช็คอินเช็คอะไรพักผ่อน
ครับ
วันที่ 2 ออกตกปลาเช้าก็มีอาหารเช้าให้หลังจากนั้นก็ตกปลาเสร็จขึ้นฝั่งมา มีเวลาเบรกกินข้าวเย็น แล้วก็reset pack ก็ออกตกปลาวันต่อไป
อื
เนี่ยต้องขอบคุณทาง Highliner Lodge ด้วย
ม
เพราะว่าอำนวยความสะดวกให้เราถ่ายรายการด้วย แล้วก็ยังให้ส่วนลดพิเศษกับพวกเราด้วยในการลดปริมาณคนไป เพราะไม่งั้นล้านกว่าบาทสาระตั้ม absorb เองก็ กระอักเลือดนิดนึงนะ ลงทุนคลิปหลักล้านได้ยอดเงินจาก YouTube ประมาณเท่าไหร่ 2,000 บาท <laughs> ดังนั้น subscribe ได้หน่อยให้กำลังใจกันหน่อยครับ
ครับ แต่ดูเขาสวยนะพี่เพราะ
เนาะ
เนอะเมืองเล็กๆสามารถแบบทั่วถึงดี
ก็นั่นแหละมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังกันนะครับคร่าวๆว่าประสบการณ์ในการบิน seaplane เนี่ยมันเป็นยังไง ส่วนตัวผมว่าข้อดีที่สุดคือ 1 ได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่ unseen
ครับ
เราได้ไปในที่ที่เอาจริงๆ คือต่อให้เรามีโดรนอ่ะเราก็ไปยืนบินตรงนั้นไม่ได้ เพราะว่าที่ที่เราบินไปเนี่ยมันไม่มีถนนมันไม่มีอะไรที่จะเข้าไปได้เลยเรือก็เข้าไม่ได้ในหลายๆจุด
อ่า อ่า
อ๋อ
ดังนั้นเนี่ยมันได้เห็นวิวที่ unseen สองเราได้เดินทางไปสู่สถานที่ที่ธรรมชาติไม่เคยเห็นมนุษย์มาก่อน ซึ่งมันก็ไม่ว่าคุณจะเป็นสายดูนกชมสัตว์ป่า หรือว่าเป็นสายตกปลาพวกผมเนี่ยก็มีโอกาสเจอกับธรรมชาติเจอกับ เรียกว่าชนิดสิ่งมีชีวิตไคจูที่โลกไม่เคยเห็นมาก่อน
ใครชูอีกอ่ะ
ไคจูนี่แหละ
ตัวเบอเริ่ม
ฮะแล้วก็
อืม
เรียกว่าเป็นการท่องเที่ยวที่ ผมว่าเราได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติในอีกหนึ่งมุมที่เราอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับฮะก็ประมาณนี้เป็นไงเป็นไงเป็นไงสนุกไหม
เสีย
ขอ
ครับก็
ฟังดี
ถามแทนคนดูหน่อยพี่
ครับ
ดูอย่างเงี้ยมันดูแบบธรรมชาติธรรมชาติมันอันตรายไหมเอาจริง
ก็มีนิดหน่อยนะครับใครชมอยู่จะเดินทางไปเขาก็มีอย่างเช่นที่รีสอร์ทเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีโซนไหนเขาไม่อยากให้เดินไปเนื่องจากว่ามีหมี
ๆอ๋อ
นะครับใช่มีจุดเลยที่มีป้ายเขียนว่าอย่าเดินเข้าโซนนี้ระวังหมีก็มีความอันตรายนะครับ แต่ทั้งนี้นั้นผมว่าถ้าเราเดินทางไปชมธรรมชาติเราใช้วิจารณญาณเราคุยกับมืออาชีพว่าเราต้องป้องกันตัวยังไงผมว่าโดยรวมก็ปลอดภัยอยู่นะครับผมแล้วก็เรื่องของค่าใช้จ่าย
ครับ
ผมว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากนะครับแต่ถ้าเกิดใครเป็นคนที่รักธรรมชาติ รักการออกจาก comfort zone ไปเห็นอะไรใหม่ๆผมว่าการเดินทางไปแบบนี้คุณได้ข้อคิดดีๆแน่นอน
อ่า
นะครับ ได้ภาพถ่ายมาเป็นที่ระลึกว่าหนึ่งครั้งในชีวิต ฉันเคยได้เดินทางไปเห็นธรรมชาติที่สวยงามแบบนี้นะโอเค
ครั้งหนึ่งในชีวิตเคยไปทะเลาะกับหมี
อย่าเล
โอเคครับ
เอาโอเคครับวันนี้ก็เป็นคลิปเบาๆอย่างนี้แล้วกันนะ ก็อยากลองเปลี่ยนเหลี่ยมบ้าง ช่องสาระตั้มเอง คนรถเองเรา adventure เราบู๊เราลุยกันมาเยอะ ตอนหลังก็มาสายรีวิวร้านอาหาร แล้วก็
ครับ
มาสายรีวิวอยากเป็นตัวแทนในการนำเสนอคอนเทนต์ที่ unseen หรือว่าสิ่งที่อาจจะคนที่ติดตามพวกผม หรือว่าเรียกว่าท่องเที่ยวในประเทศไทยยังไม่เคยเห็นนะครับ ก็อยากเห็นคอนเทนต์สไตล์ไหนเนี่ยก็บอกพวกเราได้เลยเพราะนี่ก็คือทีมงานพวกเราหมดเลยนี่ ทีมงานก็ยังตัดคลิปคนของรถคลิปต่อไปด้วยนะครับในวันนี้ก็ขอบคุณเชฟโจ้นะครับแล้วก็พี่ปาน
ครับผม
Capture My Eats ที่มาแจมกับพวกเรานะครับยังไงเดี๋ยวขึ้น contact ทุกคนไว้เนาะยังไงอยากเห็นคอนเทนต์สไตล์ไหนก็อย่าลืมกดแชร์ กด subscribe ก็คอมเมนต์มานะครับใครติดตามใครขึ้นเป็น
ครับผม
top fan ในเพจของผมเนี่ยเราก็จะใส่ใจเป็นพิเศษต้องยอมรับคุณใส่ใจเขามากเราก็ใส่ใจคุณมากแล้วก็เดี๋ยวเราจะพยายามทำคอนเทนต์ตามที่คุณต้องการมาแล้วกันหวังว่าคลิปนี้จะพอมีประโยชน์นะครับสำหรับใครที่เป็นสายท่องเที่ยว
<laughs> อ่า ครับผม
ก็เท่านี้ก็มั้งคลิปนี้เนาะคงไม่มีอะไรมากละก็ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าครับสาระตั้มสวัสดีครับ
ใช่ See you.